ผีร้ายในหม้อเก่า เรื่องนี้เป็นความทรงจำที่ตามหลอกหลอนผมตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องจนกระทั่งวันนี้ นับยี่สิบปีที่ผมต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกหลายครั้งรอความฝันอันสยดสยอง ความฝันที่ฉายซ้ำเหตุการณ์แห่งความสูญเสีย เหตุการณ์ในวันที่พี่สาวของผมตายโดยไม่มีใครช่วยเหลือได้ เธอตายเพราะน้ำมือของผีกะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปีสี่สอง ตอนนั้นผมอายุสิบขวบ หมู่บ้านที่ผมอยู่ในความทรงจำอันเลือนลางนั้น ส่วนใหญ่ยังเป็นป่าเขาลำเนาไพร หมู่บ้านของผมตั้งอยู่โดยมีภูเขาล้อมรอบ ผมเคยลองถามผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับความเป็นมาของหมู่บ้าน เพราะต้องทำรายงานส่งครู คำตอบที่ไม่ชัดเจนนัก เขาบอกแค่ว่า หมู่บ้านของเราผู้ก่อตั้งเป็นกลุ่มคนที่อพยพมาจากทางตอนเหนือ ภัยสงครามทำให้บรรพบุรุษของผมโปรดลงมาก่อตั้งหมู่บ้านยังหุบเขาแห่งนี้ ซึ่งนั่นมันก็เกือบร้อยปีเข้าไปแล้วล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตอนนั้นหรือในปัจจุบันนี้ หมู่บ้านของผมก็ยังยึดถือความเชื่อที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เรานับถือผีครับ แทบทุกบ้านจะมีผีเลี้ยง และที่บ้านของผมเองก็เช่นกัน แต่ก็เช่นเดียวกับคนไทยทั้งประเทศ หมู่บ้านของผมเองก็มีวัด มีทั้งพระทั้งเณรจำพรรษาอยู่ เพียงแต่ไม่ค่อยได้รับความเอาใจใส่ดูแลเท่าที่ควรเท่านั้นเอง ผีเลี้ยงที่ว่าผมไม่เคยเห็นเป็นตัวเป็นตนหรอกนะครับ รู้แค่ว่ามันคือวิญญาณของบรรพบุรุษที่ถูกเรียกว่าแม่ย่า และทุกๆวันโกนแม่จะต้มไข่และนำไปวางไว้หน้าหม้อดินเก่าๆบนหิ้งที่สูงเพียงเอว ซึ่งตั้งอยู่ในห้องเล็กๆทางทิศตะวันตกของบ้าน บนหิ้งนั้นจะรกรื้อไปด้วยฝุ่นและหยากไยไม่ได้รับการทำความสะอาด มีเพียงไข่ต้มที่จะต้องเปลี่ยนทุกๆวันโกนเท่านั้น แม่สั่งห้ามนักหนาว่าอย่าเข้าไปยุ่ง ไม่ว่าใครก็ตาม คนในบ้านที่มีหน้าที่นำไข่ต้มไปให้ และยุ่งเกี่ยวใดๆก็ตามกับหิ้งผีเลี้ยงได้ มีแต่แม่คนเดียวเท่านั้น ครั้งหนึ่งด้วยความที่เป็นเด็กผมจึงแอบเข้าไปอยู่ในห้องต้องห้ามผมเข้าไปจับดูหมดละครับ ทั้งหม้อดินทั้งจานสังกะสีที่มีกรวยใบตองแห้ง ลองควานมือดูในหม้อก็พบเพียงม้วนด้ายสายสิญจน์เก่าๆที่พันรอบกระดูกของอะไรบางอย่างมันมีขนาดพอๆกับนิ้วแห้งๆเลยล่ะครับ ขณะกำลังเพ่งพลิกซ้ายพลิกขวาพยายามใช้สายตาของนักสืบจิ๋วพิจารณาดูว่ามันเป็นกระดูกของอะไรด้านนอกเกิดเสียงเอะอะโวยวายขึ้น มีเสียงกรีดร้องของพี่สาวผมแล้วก็เสียงพ่อกับแม่ร้องถามจ้าละวันว่าเป็นอะไรเจ็บปวดตรงไหน แล้วไม่กี่วินาทีต่อมาก็เป็นเสียงย่ำเท้าเร็วถี่ตรงมายังห้องต้องห้ามที่ผมยืนกำกระดูกพันด้ายอยู่ ประตูถูกผลักเปิดออกจนกว้าง แม่ผมนั่นเองครับแต่เวลานั้นท่านเหมือนไม่ใช่แม่ของผมเลย สีหน้าและสายตาที่จ้องมองนั้นเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ มึงทำอะไรนั่นมึงทำอะไร แม่ตวาดถามผมดังลั่นเล่นเอาผมสะดุ้งโหยงเผลอปล่อยกระดูกนั้นร่วงลงกับพื้น เท่านั้นเองครับเท่านั้นเองจริงๆ พี่สาวของผมที่ครางอือๆอยู่ด้านนอกก็ระเบิดเสียงวีดออกมา มันดังกว่าครั้งก่อนๆและลักษณะไม่ใช่เป็นไปเพราะเจ็บปวดอย่างก่อนหน้านี้แต่เป็นไปด้วยความเกรี้ยวกราด แม่มึงลูกไปที่นั่นแล้ว เสียงพ่อตะโกนบอกพร้อมๆกับเสียงฝีเท้าหนักๆสับถี่รี่เข้ามา พริบตาเดียวเท่านั้นพี่สาวของผมก็มายืนจังก้าอยู่ที่หน้าประตู แม่ผมพอเห็นแบบนั้นก็เก็บกระดูกปริศนายกขึ้นจดเหนือหัวแล้วยัดใส่หม้อดังเดิมพี่ผมคอพับล้มฟุบไปในทันที พ่ออุ้มพี่ออกไปปฐมพยาบาลส่วนผมถูกหวดด้วยไม้แขวนเสื้อจนน่องแตกเป็นริ้ว แม่ตีผมไปก็ร้องไห้ไปเอาแต่ถามว่าจะฆ่าแม่หรือจะฆ่าพี่หรือ ไอ้ผมก็ร้องไห้เหมือนกันครับไม่ใช่ซาบซึ้งในถ้อยคำของแม่ แต่ร้องไห้เพราะเจ็บปวดและไม่เข้าใจว่าผมผิดอะไร แค่เพราะผมเข้าไปดูในห้องนั้นทำให้แม่กับพี่ถึงต้องตายด้วย แล้วจะตายเพราะใครตายเพราะอะไรถูกฆ่าหรือถ้ารู้อย่างนั้นทำไมไม่แจ้งตำรวจกันเล่าหนอ หลังจากเหตุการณ์นั้นก็แย่ลงเลยล่ะครับ จากที่พี่สาวของผมเป็นคนไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วประจำเดือนมาทีเป็นนอนซมนอนไข้ หลังจากวันนั้นนี่หนักเลยพี่ผมตัวซีดตาขวางบางครั้งเอาแต่นอนยิ้มส่งสายตามาทางผมเย็นเยือก ครั้งหนึ่งผมเอาข้าวต้มไปให้ตามที่แม่สั่งจากที่พี่นอนอยู่กับดีดตัวขึ้นนั่งคว้าหมับจับข้อมือผมจนข้าวต้มหกรดแขนแต่ข้าวต้มร้อนๆปรุงจากเตาใหม่ๆราดแขนแล้วพี่ไม่ร้องโอดโอยนี่ผมก็ว่าแย่พอแล้วนี่พี่ยังส่งยิ้มอวดฟันเหลืองเอ่ยถามผมเสียงเย็นอีก กลัวหรือ เสร็จแล้วก็ดีดตัวกลับลงไปนอนอย่างแรงจนหัวกระแทกพื้นดังตึงหันหลังหนีซุกหน้าเข้าฝาอย่างกับงอนอะไรผมซะอย่างนั้น แล้วสิ่งที่น่าหวาดหวั่นก็เกิดขึ้นต่อหน้าผมอีกครั้ง พี่ผมอีกแล้วครับ พี่ผมเธอบิดหน้ากลับมาฉีกยิ้มทั้งที่ยังอยู่ในท่านอนหันหลังเท่านั้นเองผมทิ้งถ้วยทิ้งถาดวิ่งร้องไห้ออกมาข้างนอกไม่คิดชีวิต แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่ง วันนั้นพ่อของผมไปลงแขกจับปลาแบบเหมาสะได้มาทั้งเล็กใหญ่หลายชนิดเป็นเครื่องกระสอบ ขณะที่พ่อเดินมาถึงหน้าบ้านจู่ๆพี่ก็วิ่งพรวดพลาดออกมาจากห้องแล้วก็โดดลงมาจากระเบียงชั้นสองของบ้านสูงพอๆกับหลังคารถแบ็คโฮแต่พี่ผมกลับกระโดดลงไปโดยไม่กลัวแข้งหักขาหัน ลงพื้นได้ก็พุ่งไปข้างหน้าด้วยความแรงขาแบบแอโรไดนามิก ไปถึงตัวพ่อก็กระชากกระสอบปุ๋ยออกจากมือแล้วลงมือกัดกินด้วยความอร่อยอร่อยพ่อร้องลั่นพยายามลากตัวออกแต่ก็ต้องหงายท้องเพราะพี่ผลักเต็มแรงต้องให้ลุงลุงอาที่เดินกลับมาพร้อมกันช่วยกันจับถึงจะเอาพี่อยู่ แม่เห็นเหตุการณ์เข้าก็ร้องลั่นเหมือนมีใครตายกว่าจะจับพี่มัดได้เล่นเอาเหนื่อยไปไม่ใช่หน่อย ไม่ดีแล้วแบบนี้แม่มึงขอขมาแม่ย่าไปแล้วหรือยัง ขอขอแล้ว แม่ผมตอบเสียงสั่นเครือมือปาดน้ำตาปล่อยๆมองลูกสาวคนโตที่พยายามเต็มที่ดิ้นรนเพื่อให้หลุดพ้นจากการถูกมัด ขอขมาแกไปตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องแล้ว กู กูไม่กิน ไข่ต้มจืดๆน่าเบื่อกูไม่กิน กูจะกินไก่ กินหมู กินไส้กินพุง พี่ผมหันมาตวาดตอบดังลั่นตาขวางน้ำลายสาดเปรอะเลอะไปหมดสิ้นสภาพสาวสวยในวัยกระต๊อที่ผู้ชายในหมู่บ้านต่างต้องการเชยชม กูกินอีนี่ไปแล้ว กูกินมันไปแล้ว พี่ผมตวาดสำทับก่อนคอพับหลับตานิ่งทิ้งให้คนอื่นยืนตะลึงอยู่แบบนั้น มาถึงตรงนี้คงไม่จำเป็นต้องมีใครสาธยายรายละเอียดใดๆให้ผมต้องเข้าใจอีกแล้ว แม้จะไม่ใช่ผู้ใหญ่แต่ผมก็สามารถรวบรวมเอาเหตุการณ์ต่างๆมาทำความเข้าใจได้โดยง่าย นับจากวันนั้นวันที่ผมดื้อรั้นเข้าไปในห้องต้องห้ามหยิบกระดูกที่ถูกพันด้วยด้ายเก่าๆออกมาแล้วพี่หวีดร้องจากนั้นพี่ก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม จนกระทั่งที่พี่สาวคนดีของผมแสดงแสนยานุภาพของพลังลึกลับกระโดดลงมาจากชั้นสองของตัวบ้านกินปลาสดๆซ้ำยังตะคอกเสียงกล่าวว่าจะกินตับไตไส้พุงของอีนี่ซึ่งก็คือตัวของพี่ผมเองนั่นแหละไม่ต้องสงสัยให้มากความพี่ผมถูกผีเข้า พ่อแม่รวมถึงบรรดาลุงป้าน้าอาทั้งหลายที่อยู่ตรงนั้นวิ่งเอาพี่ผมวิ่งผุเลงไปตามทางมุ่งสู่วัด แม้จะนับถือผีแต่ถึงเวลาเดือดร้อนขึ้นมาจริงๆที่พึ่งพิงกับเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าที่ตนเองไม่ค่อยจะได้ใส่ข้าวใส่น้ำทำบุญซะอย่างนั้น ทั้งที่ตลอดทางพี่สาวของผมแน่นิ่งคอพับแขนขาแกว่งไกวไปตามแรงกระเพื่อมที่พ่อซึ่งเป็นคนอุ้มวิ่งอย่างสุดกำลัง แต่พอถึงซุ้มประตูวัดเก่าๆเท่านั้นพี่แกก็ตาถลึงหวีดร้องลั่นดิ้นพลาดพลาดพยายามอย่างสุดชีวิตที่จะไม่เข้าไป เข้าไปเลยเข้าไปเลย เสียงของอาหรือลุงผมก็ไม่แน่ใจนักตะโกนบอกพร้อมผลักให้พ่อเข้าไปในซุ้มประตูวัด และทันทีที่ก้าวล่วงเข้าไปอาการของพี่สาวผมก็ดูสงบลงได้บ้าง คือไม่ดิ้นไม่รนไม่ร้องโวยวายแต่ยังทำตาขวางครางฮือฮือพ่นน้ำมูกน้ำลายจนเปื้อเลอะพ่อผมอย่างน่าสะอิดสะเอียน ลองคิดภาพตามนะครับน้ำลายของคนที่ไม่แปรงฟันเลยร่วมเดือนทั้งยังเพิ่งสวาปามปลาสดเข้าไปอีกมันจะเหม็นหืนแค่ไหนขนาดผมที่วิ่งตามหลังยังแทบอ้วก พวกเราพากันตรงไปยังกุฏิเจ้าอาวาสตะโกนเรียกท่านจนกระทั่งประตูเปิดแง้ม เมื่อเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างโดยไม่ต้องอธิบายใดๆท่านสั่งให้พาคนป่วยซึ่งก็คือพี่สาวผมตรงไปยังศาลาเป็นการด่วน การรักษาก็เป็นไปตามแบบฉบับการไล่ผีทั่วไป มีการสาดน้ำมนต์ขู่ตะคอกว่าจะออกไหมและท้าทายกลับโดยพี่สาวผมที่ถลึงตาเหลือกลานสาดน้ำลายด่ากลับโดยไม่เกรงใจผ้าเหลือง บทสวดมนต์พระคาถาบทแล้วบทเล่าที่ท่านสมภารนึกออกและงัดออกมาใช้มันไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เลย พี่สาวของผมยังคงคลุมคลั่งแม้จะไม่ถึงดิ้นรนกระเสือกกระสนแต่ก็ยังคงความเกรี้ยวกราดแสดงมันออกมาผ่านสายตาและคำพูด เชือกป่านที่รัดแน่นรั้งถูกจนเนื้อหนังนอกร่มผ้าถลอกเลือดออกเลือดซึมแม่ของผมร้องไห้สงสารพี่สาวปานจะขาดใจเป็นลมครั้งแล้วครั้งเล่าฟื้นขึ้นมาก็กราบแทบเท้าลูกสาวตัวเองว่าให้ออกไปเถอะสงสารลูกหลานอย่าต้องให้เจ็บปวดทรมานอย่างน่าสังเวชเช่นนี้ต่อไปอีกเลย ได้กูไปละ สั้นๆง่ายๆพี่สาวของผมกล่าวออกมาพร้อมสยะยิ้มก่อนจะเอนตัวล้มตึงแน่นิ่งเลือดทะลักออกปากออกจมูกและสิ้นลมไปอย่างง่ายดาย เท่านั้นเองเสียงหวีดร้องของทั้งพ่อและแม่รวมทั้งตัวผมด้วยก็ก้องสะท้อนไปทั่วทั้งศาลา หลวงพ่อได้แต่ยืนมองร่างไร้วิญญาณของเด็กสาวซึ่งท่านช่วยเอาไว้ไม่ได้ ด้วยว่าตลอดหลายสิบพรรษาที่บวชเรียนมามีเพียงธรรมะอันเป็นคำสอนของพระพุทธองค์เท่านั้นที่ท่านฝักใฝ่หาใช่วิชาอาคมสำหรับแก้คุณไสยหรือไล่ผี ที่ผ่านมาทุกอย่างที่ท่านกระทำด้วยอาการกุลีกุจอเป็นไปเพราะคิดว่ามันช่วยได้คิดว่าน้ำมนต์ที่ท่านใช้บทพุทธคุณเสกเป่ามันจะเอาอยู่แต่สิ่งที่สิงสู่พี่สาวของผมมันแรงนักแรงเกินกว่าพระที่แก่พรรษาแต่ไร้คาถาจะกำราบไหว งานศพพี่สาวผมผ่านพ้นไปอย่างโศกเศร้า ผมเข้าหน้าพ่อแม่ไม่ติด คิดว่าที่พี่สาวของผมต้องจากไป เป็นเพราะตัวผมที่ทะลึ่ง เล่นอะไรไม่รู้กาลเทศะ หากวันนั้นผมไม่เข้าไปยุ่มย่ามยุ่งกับของต้องห้ามที่แม่เตือนแล้วเตือนอีก วันนี้ผมก็คงจะยังมีพี่สาวอยู่เคียงข้าง และดูแลกันจนแก่เฒ่า เช้าลาและลาโลก ไปตามวิสัยของปุถุชนทั่วไปเท่านั้นเอง พ่อแม่ต้องโกรธเกลียดผมแน่ นั่นคือสิ่งที่คาใจผมตลอดเวลาที่จัดงานศพ กระทั่งวันที่ร่างของพี่สาวผมไม่เป็นตอตะโกอยู่บนกองฟอน ท่านทั้งสองก็เข้ามาสวมกอดผมแล้วร้องไห้ ไม่มีเลยสักคำที่กล่าวว่าผมผิด ไม่มีเลยสักคำเดียวที่บอกว่าผมเป็นต้นเหตุแห่งความสูญเสีย ไม่มีเลยสักคำเดียวที่เป็นการด่าทอ มีเพียงคำปลอบโยนและเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นเท่านั้น กว่า ยี่สิบ ปีผ่านมาแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้น มันเปลี่ยนทุกอย่างไปโดยสิ้นเชิง บ้านผมแหกประเพณี ผีบรรพบุรุษที่แม่เคยเลี้ยงดู รับสืบทอดจากยายและแม่ของยายอีกที ถูกพ่อนำไปทำลายทิ้ง จะด้วยวิธีไหนก็ไม่ทราบได้ แต่ไม่เห็นว่าจะแผงฤทธิ์แสดงเดชลงโทษใครในบ้านได้อีก พ่อแม่ของผมหันหน้าเข้าพึ่งธรรมะมากขึ้น เข้าวัดบ่อยขึ้น ที่สุดก็กลายเป็นโยมอุปถากทั้งคู่ สิ้นใจลงด้วยโรคชราตามวาระของสังขาร เฉกเช่นมนุษย์ทั่วไป สำหรับผม สิ่งที่อยู่ในหม้อกระดูกที่ถูกพันห่อด้วยด้ายเก่าๆ และต้องเลี้ยงดูด้วยไข่ต้มเป็นประจำ หาใช่วิญญาณบรรพบุรุษอย่างที่แม่ผมรวมถึงบ้านอื่นๆเชื่อถือ มันคือสิ่งชั่วร้ายที่ไม่ควรมีไว้ในบ้าน เพราะถ้าเป็นวิญญาณบรรพบุรุษจริง มีหรือจะทำร้ายลูกหลานจนถึงแก่ความตายได้หน้าตาเฉย ท่านทั้งหลายคิดเหมือนผมไหมล่ะครับ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ผีร้ายในหม้อเก่า ขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ